เปิดทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋วค่
ค่ะ
ค่ะ perfect ค่ะ
ะ
perfect
น้องดาวเตือน
เอา
อ๋อคิดว่าพี่ปอจำได้
กะและ กะแล้วว่านางต้อง
อีก
นึกว่า
ลืม
แล้ว
perfect ที
เพราะ
อีก
เดียวนะ
ว่าคุณวราพรยังไม่กลับมา
แล้ว
อ่า
ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ค่ะ
พี่ปอก็ต้องปฏิบัติหน้าที่แทน
อีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคล่องแล้ว
ใช่แล้ว
คราวนี้คล่องแหละคุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะคะจะมีจังหวะไหนติดขัดหรือเปล่าแต่
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาได้อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัดเลยนะคะส่งท้ายคลายร้อนในเดือนเมษายนชวนแจ๋วไปเที่ยวไปกินอะไรคลายร้อนไปเที่ยวที่ไหนคลายร้อนดีคะสี่แปดสามแปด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 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะในช่วงแรกนะคะเราเริ่มต้นกันด้วยการไปไหว้พระไหว้เจ้ากันก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
หาเสื้อคลุมสักนิดนึงนะ
เออก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึกหนาวมากนะคะไปไหว้พระกันค่ะวันนี้เราไปที่ภาคเหนือนะคะที่เมืองสามหมอกจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะไปที่อำเภอแม่เสรียงค่ะไปด้วยกันกับแจ๋วค่ะ วันนี้เราไปที่วัดจองสูงนะคะหรือว่าวัดที่มีชื่อนะคะที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่มากๆเลยค่ะอยู่ในตำบลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดิมวัดแห่งนี้นี่นะคะเป็นสำนักสงฆ์ค่ะตั้งขึ้นโดยพระไทยใหญ่แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่นะคะญาติโยมชาวเมืองยวมหลวงหรือว่าเรียกกันในปัจจุบันว่าแม่เสรียงเนี่ยก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นมาใหม่แล้วก็เรียกกันว่าวัดจองสูงนะคะต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระราชทานที่ดินสร้างวัดนะคะเพื่อใช้เป็นสถานที่วิสุงคามสีมานะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมรศหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะและเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าเนี่ยวัดแห่งนี้ก็มีชื่อใหม่นะคะว่าวัดอุทยารมณ์นั่นเองภายในวัดเราจะเห็นนะคะว่าศิลปะต่างๆนั้นก็จะเป็นศิลปะแบบชาวไตนะคะมีอายุเก่าแก่นะคะกว่าร้อยปีนะคะแล้วก็ที่นี่จะมีเจดีย์อยู่สามองค์ องค์ที่โดดเด่นเป็นองค์เจดีย์ที่ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของวัดนะคะแล้วก็ภายในวัดเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าจะมีพวกประติมากรรมต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปก่ออิฐนะคะซึ่งก็มีอยู่เก้าองค์ด้วยกันค่ะแต่เกิดไฟไหม้นี่นะคะก็ทำให้เหลือเพียงพระพุทธรูปจึงได้มีการสร้างนะคะเป็นพระเจดีย์เนี่ยครอบพระพุทธรูปไว้อย่างที่เราได้เห็นส่วนศาลานี้ที่เราเห็นนี้นะคะเขาเรียกว่าเอ่อเป็นจองหลวงนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ปฏิบัติกิจสงฆ์นะคะซึ่งภายในเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่ามีพระประธานองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนค่ะพุทธลักษณะนั้นงดงาม สร้างโดยชาวพม่านะคะและสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นพร้อมกับจองหลวงแห่งนี้นะคะวัดจองสูงนั้นตั้งอยู่กลางเมืองนะคะแม่เสรียงทีเดียวค่ะบนถนนแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนใครอยากไปนะต้องบอกว่า ไปที่นี่เนี่ยคือแม่เสรียงเนี่ยถนนหนทางเขาแคบมากไม่ได้ยากเย็นเลยเลยนะคะแล้วก็วัดอยู่เรียงรายใกล้ๆกันเยอะมากเหลือเกินนะคะสนใจข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ หก เก้า นะคะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ หก เก้า อีกหนึ่งวัดนะคะที่อยากจะแนะนำให้ไปถ้าไปที่แม่เสรียงค่ะ
ค่ะ แปลกนะคะเวลาอากาศร้อนแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในวัด
เข้าวัดแล้วเย็น เย็นเย็นจริงๆ
เย็นทุกวัดคุณผู้ชมไม่ทราบเป็นอะไรนะคะลองดูนะคะวัดใกล้ๆบ้านคุณหรือว่าอยากจะ
ค่ะ
เย็นทั้งกายและเย็นทั้งใจ
ไปเที่ยว
ใช
ใช่
่
คือใจเนี่ยเย็นอยู่แล้วเข้าวัดแต่อากาศเย็นด้วย
เนาะ ใช่
ค่ะ
อันนี้แปลก
แปลก
ไม่เราที่แม่ฮ่องสอนจะดีอย่างหนึ่งนะสมมติว่าอยู่วัดนี้ใช่ไหมคะวัดจองสูงพอมีกำแพงรั้วกั้นข้ามไปอีกเป็นวัดหนึ่งแล้วอะเป็นวัดศรีบุญ
อืม
ใกล้กันติด
เรืองอยู่ติดกัน
อ่
กัน
ใช่
ก็แสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะสมาพรพาไปแม่ฮ่องสอนอยู่ทางภาคเหนือไปชมศิลปะไทยพม่าส่วนของดาวค่ะในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ศรีสะเกษไปชมศิลปะระหว่างจีนกับยวนแสดงให้เห็นนะคะว่าประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็อยู่ในศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเที่ยวศรีสะเกษด้วยกันแล้วพี่ปอจะพาไปกินไอติมหม้อไฟ
า ค่ะ อ่าใช่แล้ว
ใช่
รออยู่นานแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอร่อยด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วคุณสมาพรพาไปวัดเก่าวัดโบราณของดาวพาไปตึกเก่าค่ะเขาบอกตึกเก่าเล่าเรื่องแล้วก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของผู้คนในอดีตด้วยนะคะวันนี้ไปที่จังหวัดศรีสะเกษเราเคยไปเที่ยวกันหลายครั้งแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมไปพบกับอาคารเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีที่อยู่กับศรีสะเกษมานานจริงๆนะคะไปเที่ยวศรีสะเกษด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ตึกเก่าเล่าเรื่องค่ะแล้วก็สวยจริงๆนี่คืออาคารขุนอำไพพาณิชย์นะคะหรือว่าชาวบ้านที่ศรีสะเกษก็จะรู้จักกันว่าตึกขุนอำไพค่ะสวยเนาะดูสิคะตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษค่ะอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่แหละเป็นบ้านพักอาศัยเก่าของขุนอำไพพาณิชย์หรือว่านายทองอินนาคศรีหราชนะคะเป็นคณะคหบดีก็คือเป็นผู้มั่งคั่งชาวศรีสะเกษก่อสร้างขึ้นในปี
ทำดี โอ้โห
สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ค่ะสวยมากดูรายละเอียดนะคะเป็นศิลปะระหว่างจีนผสมกับยวนปัจจุบันได้รับการบูรณะแล้วก็อนุรักษ์ไว้โดยทายาทนะคะซึ่งได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมในเขตเมืองต่อมาในปี
อืม
สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด กรมศิลปากรก็จึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติด้วยเนี่ยค่ะมีความงดงามวิจิตรบรรจงแล้วก็อ่อนช้อย แสดงให้เห็นนะคะว่าร้อยกว่าปีก่อนผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุขนึกออกไหมคือถ้าไม่มีความสุขไม่สามารถมาปั้นมาสร้างอะไรแบบนี้ได้
อืม <laughs> ดูสิ
นะคะสะท้อนความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะของเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนแล้วก็สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนแล้วก็จิตใจของผู้คนด้วยนะคะผู้คนในสมัยก่อนก็จิตใจดีมีเวลามาปั้นมาสร้างมาแกะสลัก
งานละเอียด อ่าฮะ
บ้านสวยๆแบบนี้นะคะเป็นฝีมือของช่างชาวเวียดนามแล้วก็ชาวจีนค่ะลักษณะบ้านก็เป็นอาคารแบบตึกแถวฐานตึกก่อด้วยอิฐถือปูนสองชั้นแต่ละชั้นก็แบ่งเป็นหกคูหาด้วยกันด้านล่างเนี่ยปูด้วยกระเบื้องอิฐสีแดงนะคะไฮไลท์ก็อยู่ที่บานประตูสมัยก่อนต้องเป็นบานประตูแบบเฟี้ยมนะคะเหนือบานประตูก็เป็นกรอบวงโค้งซึ่งสวยงามมากปัจจุบันค่ะก็มีสินค้าโอท็อปจำหน่ายอยู่ด้านล่างนะคะเปิดเป็นร้านจำหน่ายโอท็อปของดีของศรีสะเกษส่วนด้านบนก็เป็นการส่วนจัดแสดงภาพประวัติแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ในยุคก่อนนะคะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของขุนอำไพพาณิชย์นั่นเองค่ะ ใครแวะเวียนไปที่ศรีสะเกษนี่ด้านล่างก็ไปช้อปปิ้งของโอท็อปไปชมบ้านสวยๆนะคะแล้วก็ซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะคะเปิดให้ชมทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมทุกวันจริงๆไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะแปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณสุมาลีนะคะเป็นผู้ดูแลบ้านนี้นะคะศูนย์
อืม
แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้าค่ะขอบคุณคุณสิริสุขหมายเกตเอาขออภัยสิริเกตหมายสุขไปเปลี่ยนชื่อเขาดูดิ
สลับเชียว
กราบขออภัยคุณสิริเกตหมายสุข
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะชอบตรงนี้เพราะว่าบ้านใครมีอะไรดีก็เอามาอวดกันเอามาเล่าสู่กันฟังทำให้เรารู้ว่าศรีสะเกษก็มีของสวยๆงามๆมีอาคารโบราณที่น่าจะไปเที่ยวเนาะ
อืม ใช่สวยจริงๆ
ชอบมาก
ค่ะ
ค่ะ
เสพศิลปะสุขใจกันไปแล้วคราวนี้มาหาที่ได้สุขกายกันบ้างดีกว่าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่นครราชสีมาเขาบอกว่าที่นี่นะคะนอกจากจะได้พักผ่อนออกกำลังกายหลากหลายชนิดแล้วนะคะยังมีความสุขส่งท้ายกับพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามไม่แพ้ที่อื่นด้วยนะคะไปกันที่โคราชเลยค่ะ วันนี้ชวนชาวแจ๋วไปที่นี่เลยค่ะสวนน้ำบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองนครราชสีมาเขาบอกว่าไม่ไกลจากตัวเมืองสักเท่าไหร่เลยนะคะและที่เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนึกภาพไม่ออกเลยนะเขาบอกว่าเป็นหนองน้ำธรรมชาติเล็กๆเองนะคะแต่ว่าทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยจัดทำโครงการพัฒนาบุ่งตาหลัวขึ้นเมื่อปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็พัฒนาจนเห็นภาพนี้เลยค่ะกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายของประชาชนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นคือต้องบอกว่าชาวแถวแถวบุงตาหลัวนี่เสพติดกันเลยนะคะเพราะว่าไปที่สวนน้ำบุงตาหลัวซึ่งมีพื้นที่สามร้อยไร่เศษเนี่ยคือไปไปได้
ค่ะ
สวยเนาะ
ออกกำลังกายเยอะจริงๆหลากหลายรูปแบบมากๆเลยคุณไปวิ่งก็ได้แค่วิ่งก็มีความสุขแล้ว
อ๋อดูสิบรรยากาศดี สดชื่นเนาะ
เหมือนทะเลเลยอะ
สูดอากาศสดชื่น สดใสไปปั่นจักรยานก็ได้ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายให้คุณได้ไปเล่นกันเป็นระยะระยะ
นั่นมีสะพานแขวนด้วยนั่น
อ่านี่คือสะพานแขวนที่เขาบอกว่าเพื่อให้ประชาชนเนี่ยลัดข้ามสวนน้ำซึ่งก็บอกว่ากลางสวนเนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าเดินเร็วๆนะคะมันมีน้ำพุด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ อ๋อนี่ไง
นี่ มีน้ำพุสูงกว่าสามสิบเมตรให้คุณได้ชมความสวยงามไปพร้อมๆกับสภาพแวดล้อมปลูกต้นไม้จัดสวนโดยรอบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะคุณไปวิ่งก็มีความสุขแล้ว
สูงมาก ดีเนาะคน
มี
อ่
ออกกำลัง
ปั่นออก
า
ปั่นจักรยานได้ด้วยและมีกิจกรรมอีกเยอะนะคะพายเรือแคนูก็มี
จักรยาน นี่นี่นี่ซิ่ง
อ๋อมีด้วย
อืม
เต้นแอโรบิกก็มี
เออนี่ไงเครื่องออกกำลังกาย
ถูกต้องหรือถ้าเด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่พาไปเนี่ยเนี่ยค่ะมีเรือแคนูใช่ไหมคะมีเต้นแอโรบิก เด็กๆไปเนี่ย
กว้างดีบรรยากาศดี
จะมีวาดภาพระบายสีด้วยคือต้องบอกกิจกรรมที่ทำได้ทั้งครอบครัวจริงๆคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลย
นี่
นี
นี่
โอ้ยน่ารักจังเลย
่
ฮูลา
หุ่นละหู
อ่ะ
ฮูปได้ด้วย
อิจฉาทำไม่ได้
นี่ไงนี่วาดภาพระบายสีและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำบริเวณโดยรอบสระน้ำซึ่งมาอากาศก็เย็นเนาะลมดูสิพัดอย่างสบายๆมากๆ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยดี
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำกิจกรรม
อืม
กรุงเทพไม่มี
กันถึงช่วงเย็นๆอย่างที่บอกว่าจะมีอีกหนึ่งมุม
ไม่เคยไปว่า
ที่สวยมากๆคือเป็นมุมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าลับขอบน้ำของที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศโรแมนติกที่ชาวโคราชเองเขาบอกเลยว่ามาชมที่นี่เนี่ยได้ทั้งความสุขกายแล้วก็สุขใจจริงๆเลยนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้สำหรับใครที่ไปแถวแถวนครราชสีมานะคะสอบถามเส้นทางแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์
โคราช อืม
สี่ สี่ สอง สี่ สาม เก้า แปด ห้าค่ะขอบคุณคุณสรันวงศ์สารสินสำหรับข้อมูลแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่เชิญชวนชาวแจ๋วไปคลายร้อนกันค่ะ
ดีเนาะเป็นกิจกรรมในครอบครัว
เออเราไปบ่อยแต่เราไม่รู้นะว่ามีสวนสาธารณะที่แบบโอ้โหน่าเดินเล่นน่ะ
เคยไปหลายจังหวัดนะเคยไปจังหวัดตาก
กว้าง ค่ะ
คือเขาก็ริมแม่น้ำเนี่ยแหละเขาก็มีกิจกรรมคือเอากรอบรูปอะแล้วก็มีให้เด็กไปเลือกเพชรยี่สิบบาทแล้วเด็กมานั่งกันเต็มเลยตอนเย็นลมก็ดีอากาศก็ดีแล้วก็มานั่งเพนแล้วมันได้สมาธิและอีกอย่างก็เป็นกิจกรรมที่ราคาไม่แพงเนี่ย
อ่า ให้เด็กๆวาด เออเออเออ ชอบ อืม ใช
ไปวาด่รูปในสวนนะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงปิดเทอมพ่อคุณแม่ทำได้
ค่ะ อ่าแล้วก็อากาศดีด้วย
เนาะ ดี
ค่ะ
สูดอากาศ
มาก
คุณมีอะไรคลายร้อนบ้างคุณน่ะ
บริสุทธิ์ เอาหน้าร้อนจะพาไปทานหม้อไฟ
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวก็ยิ่งร้อน
หม้อไฟเลยเหรอพี่ปอร้อนนะ
พี่คะ
หม้อไฟของพี่เนี่ยเน้นมากเลยนะหม้อไฟหม้อไฟของพี่นี่นะคะ
ของพี่เลยเหรอคะของ
ไม่ร้อนของร้านเขา
ค่ะของร้าน
เพราะว่าเป็นไอติมหม้อไฟพูดกับชาวบ้านเนี่ยไอศครีมหม้อไฟนั่นเอง
อ้าวแล้วมันจะเป็นคนละขั้วเลยเนาะร้อนกับเย็น
แล้วมันจะละลายไหมหรือยังไง
อ้าวเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงที่สำคัญรสชาติของไอติมของเขาเนี่ยนะอร่อยมาก
ค่ะ
ประทับใจเลยล่ะค่ะชวนกันไปทานไอติมหม้อไฟนะคะแจ๋วพากินค่ะ
แจ๋วพากินแจ๋วพาเที่ยว
ร้านไอติมหม้อไฟนี้นะคะอยู่ที่ร้านทางฟันไอติมหม้อไฟค่ะในซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดหัวมุมนาคนิวาสยี่สิบหกค่ะเป็นร้านไอติมที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครค่ะดูเพลินๆจะนึกว่าแหมลูกค้าเข้ามานี่มาสั่งหม้อไฟทานกันโอ้โหควันกระโมงเลย
เหมือนโป๊ะแตกเปล่า
ใช่ จริงๆแล้วในหม้อไฟนั้นก็คือไอติมล้วนๆเลยนะคะไอเดียของคุณสุรชัยเสริมเกษมศิลป์ที่ทำมานานประมาณห้าปีแล้วค่ะชื่อทางฟันภาษาจีนเขาแปลว่าความสำเร็จแต่ภาษาอังกฤษแปลว่าอร่อยลิ้นโอ้ยลิ้นฉันไปก็ไม่ผิดห้วังจริงอร่อยจริงๆ
โอ ช่างฝัน
ถูกนะคะไอติมของที่นี่เนี่ยทำกันใหม่ทุกวันเป็นไอติมแนวโฮมเมดมีรสชาติที่เลือกวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมากกว่าสี่สิบรสชาติหมุนเวียนออกมาทุกเดือนมีรสชาติยืนพื้นประมาณยี่สิบรสค่ะที่ยอดฮิตที่สุดก็คืออันนี้อยากให้สมาพรไปทานมาก
อะไรอ่ะ
ชื่อไอติมรสโคตรนมชื่อภาษาอังกฤษ
โอ้
Big Milk
บิ๊กมิว
ทำไมต้องให้เขาไปให้ดิฉันไปก็ได
เขาชอบ้ทานนมไง
ดิฉันก็ดิฉันกับเขาก็สูสี
ทานนม คือเขาใส่นมสามเท่าของไอติมรสนมทั่วไปกินแล้วจะคือมันเข้มข้น
มันหวานมัน
หวานมันเหมือนเราดื่มนมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นไอติมแบบเย็นๆนะคะโอ้โหเยอะเลยแล้วก็ยังมีช็อกโกแลตบราวนี่รสชาเขียวถั่วแดงนมเย็นสตรอเบอรี่มอลต์โอ้โหมอลต์นี่ต้องบอกอร่อยมากเป็นมอลต์นำเข้าจากต่างประเทศผสมกับเนื้อไอติมหอมกลมกล่อมมากค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มเชอร์เบตนี่ช็อกโกแลตของเขานะเข้มข้นมากคุณเอ้ย
อยาก โอ้ยลูกชอบช็อกโกแลต
นะคะ ถ้าเป็นพวกเชอร์เบตก็มีพวกรส mint chip โอ้โหแนะนำให้ไปทานเลยนะมันจะหอมเย็น
หน้าพี่ปอฟินมากเลย
โอ
เออจ้ริงๆอร่อยทุกรสจริงๆแอปเปิลโยเกิร์ตบลูเบอรี่โยเกิร์ตยาคูปีโป้
โอ้อยากกิน
เป็นรสยาคูเลยนะแล้วใส่เนื้อปีโป้
เก๋เนาะ ว่าทั้งคำเลยเหรอ
คืออันนี้คือจะพยายามจะทานอยู่เขาบอกว่าทานเต็มปากเต็มคำจะอร่อยไง
โอ้พี่ปอก็เลยกรอกทั้งหม้อ
เชื่อเขา
เขาบอกว่ามีกลุ่มเครื่องดื่มแบบว่าเป็นไอติมแบบผู้ใหญ่ทานด้วยนะเป็นเครื่องดื่มแบบมีและไม่มีแอลกอฮอล์ก็ไปเดากันว่าเป็นไอติมอะไรหรือว่า
อ่า เป็นไอติมเนี่ยเหรอ
เป็นเครื่องใช่ทำเป็นไอติมแล้วอร่อยมากแล้วเป็นเครื่องดื่มชูกำลังก็มีเหมือนกันนะคะกลุ่มผลไม้ก็จะมีหมุนเวียนออกมาตามฤดูกาลเช่นมะม่วงสับปะรดลิ้นจี่ทุเรียนรสน้องใหม่ล่าสุดคือสับปะรดครีมชีสอันนี้อร่อยมากปกติเราทานสับปะรดมันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนเชอร์เบตแต่อันนี้มันหอมกลมกล่อมคือมีทั้งชีสมีทั้งเนยแล้วมันจะหอมสับปะรดด้วยแล้วมีอีกมีอีกรสนึงที่ชอบมากคือกล้วย
เปรี้ยว กล้วย
กล้วยที่เป็นแบบชีสก็คือเป็นรสกล้วยแต่ว่าจะมีเนื้อชีสแบบเป็นชิ้นๆๆอยู่ในไอศครีมอ่ะ
กล้วยหอมชีส
กล้วยหอมชีสถูกนะคะก็เวลาเราไปสั่งเขาก็มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้เลือกนะคะส่วนมากเนี่ยดิฉันว่าสั่งไซส์ใหญ่เถอะเพราะว่าคุณจะได้เลือกหลายๆรสแล้วก็อร่อยมากถ้าเกิดหม้อเล็กมีห้าลูกหม้อใหญ่เจ็ดลูกนะคะนี่เขาก็จะเสิร์ฟมานี่มีควันพวยพุ่ง
นี่นี่พี่ปอไปขโมยหม้อเขามาอย่างนี้เลยเหรอคะ
เขามาด้วยเขามาด้วย
ขโมยหม้อ เขาเอาหม้อมาด้วยพี่ไม่สามารถมีหม้อเยอะขนาดนี้นะคะเขาเอาหม้อมาด้วยนะคะ
ค่ะ และคงไม่มีควันออกมาอย่างนี้ ค่ะ
ไอศครีมทางฟันมีสอง
อยากกิน
มีมีอีกสองสาขารวมกับที่เราไปเนี่ยที่นาคนิวาสนี่นะคะสาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมคะมีเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดด้วยแล้วก็สาขายศเสเป็นสาขาแรกดั้งเดิมของเขาเลยนะคะเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มส่วนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์เปิดถึงห้าทุ่มค่ะคือเป็นร้านล้างรถด้วยอยู่ติดกันก็เอารถไปล้างแล้วก็ไปนั่งทานไอติม
อ๋อ เออ
ทานเสร็จสองสามหม้อก็รถก็เสร็จพอดี
สองสามหม้อ
ค่ะ
แต่มันน่าทานทุกรสไงคือประเด็น่คือแล้วมันมีหลากหลายมากมันต้องทาน
ใช ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะบอกหมายเลขโทรศัพท์กันหน่อยนะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง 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 หก แปด สาม หกหรือ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะไปชิมกันคือไม่ใช่ความเก๋ที่หม้อไอติมอย่างเดียวรสชาติของไอ
ค่ะ
อร่อยด้วย
ติมของเขาอร่อย
แต่มีความ
หลากหลาย
ด้วยดูสิ
สงสัยว่า
จ้ะ
อะไรคะ
ทำไมถึงไม่มีช้อนมา
อีกแล้ว
อ๋อ
มาแสดงแต่หม้อไฟกับไอติมแล้วแล้วไงอ่ะ
ไม่ก็บอกทีมงานเองว่าไม่ต้องเอา
ไม่มีช้อน
อาหารมันต้องชิมอาหารไม่ดูแต่ตา
ช้อนมา
จริงๆมากเลยเออจริงจังมากนะคะอาจารย์เฉลิมชัย
เนี่ยอยากจะกินให้มันดูจิตวิญญาณอาหาร
อ่ะพี่ปอทดสอบไม่ใช่
ไม่ไหว
เฮ้ย
โชว์ให้ดูหน่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขอช้อนเถอะ
เดี๋ยวให้เวลาเพื่อนๆได้ชิมนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะปุ๊ก
ไม่ไหว ค่ะ
นั่นช้อนมาละ
จะกลับมาพร้อมด้วยวิธีการหาเงินหาทองวันนี้หัวโตตัวเล็กแต่รวย
เหรอ นี
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะแจ๋วพารวยค่ะ
่
ช้อนช้อนอยู่ไหน
<laughs> ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้ว
เจ้าพารวยวันนี้นะคะเราพามาดูเรื่องราวของคนมีไอเดียนะคะเมื่อมีไอเดียไร้ขีดจำกัดแน่นอนก็พารวยไร้ขีดจำกัดได้เช่นเดียวกันค่ะไปติดตามได้แจ๋วพารวยค่ะ ด้วยความชื่นชอบตัวการ์ตูนลายเส้นสดใสนะคะที่เป็นเด็กน้อยชายหญิงหัวโตๆตัวเล็กๆนะคะก็เลยทำให้คุณธงชัยพยุงวงศ์ค่ะหนุ่มน้อยที่ร่ำเรียนมาทางด้านนิเทศศิลป์ตัดสินใจออกแบบตัวการ์ตูนนะคะในท่วงท่าลีลาที่มีความแตกต่างกันไปค่ะแล้วก็นำมาสร้างเป็นงานดีไซน์ภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่าหัวโตนั่นเองนะคะคุณธงชัยบอกว่าจุดเด่นของสินค้าของเขาเนี่ยนะคะก็คือลวดลายที่ออกแบบขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะจากนั้นเนี่ยก็มีการตกแต่งผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็นำลายไปพิมพ์ลงบนวัสดุที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจเสื้อยืดกระเป๋าผ้าพันคอนะคะโดยข้อดีนะคะของงานพิมพ์ลายก็คือเวลานำไปซักแล้วเนี่ยสีไม่ซีดจางอีกทั้งบริเวณที่เป็นลายก็จะไม่แข็งกระด้างเหมือนงานเพ้นท์ด้วยมือด้วยราคาจำหน่ายนั้นมีตั้งแต่สามสิบบาทไปจนถึงสี่ร้อยบาทคอลเลกชันล่าสุดที่ทำออกมาใหม่นะคะก็คืองานที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะหมอนรองคอนะคะที่มีตุ๊กตาน้องหัวโตวางโดดเด่นนะคะอยู่ที่มุมหนึ่งของหมอนแล้วก็รวมไปถึงหมอนอิงนะคะที่ออกแบบเป็นน้องหัวโตชายหญิงนะคะแอบอิงอยู่คู่กันค่ะถือว่าเป็นงานขายดีที่ปลื้มมากๆเลยใครอยากเห็นงานมีไอเดียดีๆแบบนี้นะคะไปได้ที่ตลาดนัดรถไฟทุกวันหยุดเสาร์และอาทิตย์ค่ะมี Facebook ด้วยใครสนใจคลิกเข้าไปดูได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หัวโตนะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม สาม หก ห้า สาม หก ห้า เก้า แปด แปด สาม และนี่คือไอเดียดีๆที่พาให้รวยในวันนี้แจ๋วพารวยค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ไปไหนดีคะน้องดาว
พรุ่งนี้ค่ะยังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะคะเราจะไปชมพิพิธภัณฑ์แต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวนี้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้ว
ชอบมากค่ะขอบอก
คุณสมาพรจะพาไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่
โอ้ยนุ่งผ้าแบบคนทางแม่ฮ่องสอนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาวไตค่ะ
สวยสวยมาก
สวยจังเลยชาวไตใช่ไหมคะ
ก็เป็นชุดที่ท่านผู้ว่าเคยฝากมาให้เราได้ลองใส่กันนะสวย
ใช่สวย
สวย
แล้วนี่ไอติมหม้อไฟมาอยู่ตรงอภิสราได้ไง
มากๆแหมแล้วข้างหน้าพี่ล่ะคะเต็มๆเลยนะคะ
อุ้ยแล้วเอาไปเลยจริงๆอ่ะเขายอมรับอ่ะ
<laughs> อาแต่ เรื่องของสุขภาพก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะรายการต่อไปรายการสุขภาพแจ๋วกับน้องอีฟเนี่ยก็จะมีแบบข้อมูลดีๆนะคะให้เราดูแลสุขภาพรับหน้าร้อนแบบ
ค่ะ
มันก็เป็นสมาชิกแจ๋วอีกคนหนึ่งแล้วนะตอนนี้นะ
นี้ด้วย ใช่ สุขภาพเป็นแนวสุขภาพใช่ไหมคะส่วนเสื้อผ้าวันนี้ค่ะจากมอร์แกนแล้วก็เครื่องประดับมิสพริตตี้ค่ะ
เอ อ ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปทวงไอติมกลับมาก่อนนะคะ
ไม่ใช่
พวกเราลาไปก่อนนะคะวันนี้พวกเรา
แจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>